ได้โอ้ย ดูครับพี่มาถ่ายรูปมาเล่นกับใบข้าวด้วยนะครับ นี่ เล่นกับพี่ค่อยนะ อย่าไปขโมยรองเท้าพี่นะรองเท้าพี่ เด็กห่วงที่
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
นิ่งแล้วสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผม พบกับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวแล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะครับ ตอนนี้แม่มาจากไหนคุณแม่ โอ้บุรีรัมย์มากับลูกสาวนะครับผมมาเยี่ยมมีกล้วยมาให้ด้วยนะครับผมป้อนแม่ต่ายเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายโอ้ยต้องขอบพระคุณมากๆ <laughs> กำลังคิดได้โอ้ย ดูครับพี่มาถ่ายรูปมาเล่นกับใบข้าวด้วยนะครับนี่ เล่นกับพี่ค่อยนะ อย่าไปขโมยรองเท้าพี่นะรองเท้าพี่ เด็กห่วงที่ เด็กห่วงที่ <laughs> พี่จะนั่งด้วยไหมพี่นั่งโอ้ ให้พี่นั่งน้ำแน่ พี่มาเยี่ยมหลานอะ มาเยี่ยมมีของมาฝากด้วยมีกล้วยมาฝากด้วยครับผมผักพี่ปีแล้วก็ ใบข้าวแล้วก็แม่ต่ายนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมคุณแม่ มากี่ครั้งแล้วครับคุณแม่คุณแม่ว่ามาเที่ยวหมู่บ้านช้าง 2-3 ครั้ง แต่ไม่กล้าเข้ามา วนมานี่นะเดี๋ยวน้องจะดันเดี๋ยวน้องจะดันใส่ไม้ ถ้าติดข้างคอกไม่เดี๋ยวดันใส่รั้วคนนะ นี่วันนี้มีพี่มาเล่นด้วยวันนี้ผมก็อยู่คนเดียวคุณแม่ไปบ้านนะครับผมไปดูน้องเป้แข่งกีฬาด้วยครับผมวันนี้ ก็เลยเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับผม ส่วนองครักษ์พิทักษ์กับพี่กาแฟนี่สายนอนครับโอ้ยผมว่าถ้าแขกมาเยี่ยมเลยรับอย่างเดียว หลับอย่างเดียวเลย เอาไปปลุกพี่กาแฟหน่อย ปลุกพี่กาแฟตื่นมาเล่นกับหนูหน่อย โอ้ พี่กาแฟกลัว พี่กาแฟก็นอนยังไม่อิ่ม เขาขู่ไว้นะ นานเพราะว่าแล้วอย่าไปปลุกเขานอนยังไม่อิ่ม ทั้งพี่ก็ตกใจ เดี๋ยวเขาจะใส่ไม้จะเล่นเวลาข้างในอ่ะมันจะดันคอกมันไม่เหมือนข้างนอกนะใบข้าวแล้วข้างในจะเป็นอีก จังหนึ่งมา นี่มานี่มานี่ มานี่มานั่งกับพี่เลยนี่พี่จะนั่งนี่ เอาได้ไม้มาด้วยเอาไม้ไปเคาะอย่างเนาะวันนี้เนาะ มันมาแม่นแนวกินได้นั่น โอ้ยไม้จิ้มฟัน <laughs> ไม้จิ้มฟัน เอานั่ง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 เรียนแบบพี่พี่นั่งหนูนั่งหนู นั่งแบบพี่ แอบเบลด้วยเอาแอบเบลแอบเบลหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาข้างพี่หน่อยแอบเบลรับแขกหน่อยเดี๋ยวช่วงปีใหม่แม่แม่จะมาเยี่ยมหนู ต้องเล่นค่อยๆนะนั่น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  ไม่ใช่ของกินนะ โอ้ย กล้วยพ่อก็ป้อนแล้วเนี่ยกินกล้วยแล้ว นั่นนั่นหวงที่แล้วบัดนี้เอาพี่ขึ้นไปสูงนั่นพี่ไปนั่งสูงมัน มีเด็กหวงที่ด้วยครับโซฟานี่ของแม่แขกนะครับนี่ แต่ว่ายังไม่หายังไม่มีของมาไว้ปูไว้แต่นั่งเนาะแต่ว่าว้านั่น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  กาแฟเขานอนบ่ได้อิ่ม โอ้ย คนสิไปปลุกกาแฟกับบ่หารปลุกบัดนี้กาแฟคูไว้ เอิ้นแม่เอื้อนแล้วบัดนี้ <laughs> แม่เรียกแล้ว <laughs> แม่เรียกแม่เรียกโอ้ย ไปใส่นอบัดนี้นอมันสิออกมาอีกบ่นอครับผมเดี๋ยวตามรอดูครับผม แม่เอื้อนแม่เอื้อน แม่เอื้อนไว้ลายหิวนมบ่แม่จะเรียกนะผมนี่ กอดไว้พร้อม
ข้าว ข้าว
ดูเด็กน้อยจะออกมาไหมครับ
ดูเอา วางไว้
ถือว่าแม่ไปเรียกไปกินนม ไปเติมพลังก่อน แม่เป็นนี่ครับเคาะเคาะมือเป่าลมแล้วก็มือเคาะก็ออกเหมือนเราปรบมือนะครับดัง
ถ้าว่าลูกอยู่ก็ให้ลูกมาอยู่
มาแล้ว
ถ้าลูกไม่อยู่เราก็มาเอาใส่เรา
มาแล้วมาดูเด็กน้อย จะออกมาเล่นกับพี่ไหม โอ้ยมันบ่แม่นไม้จิ้มฟันได้นั่น ไม้ครอบคอกไม้ล้อมคอกไม้ล้อมคอก ไปเล่นยังนั่นโอ้ยมาพี่มาเล่นกับพี่นี่ พี่มีคนเล่นน้ำนี่บ่มีคนนั่งนำ มา อย่าไปเล่นไม้จิ้มฟันนั่น มานี่มานี่ อุ้ย ออกมาเล่นกับพี่เร็วเข้ามา มารับแขกหน่อยสิ ขั้นเลยนี่ขั้น หาที่ถู โอ้ย
ไม่สร้าง
อันนี้พี่อรไทย
โอ้ที่ว่า
ที่วาดรูปมันครับ
ไทยตัวไหน อันนี้เป็นช่างของใครพี่น้องเจ้า
ช้างเพื่อนบ้านครับผม อยู่บ้านไม่ไกลกันใกล้ๆกันนะครับ
มันมีตัวเดียวนี่
ครับ
ตัวเดียว
มีแม่เขาอยู่ข้างบน แม่เขาอยู่ข้างบน
โอ้แต่นี่ลูกเขา
ใช่ครับ มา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 
ยังก็จะรุ่นเดียวกับ Piimai เปล่าหรือรุ่นพี่ แต่งตัวแล้วก็มีกล้าจับเนี่ย มีกล้าจับ
เออเอา พี่ไปเล่นด้วยแล้วนี่ไม่ออกมาพี่ไปหาเองเลย เออ ไปเล่นตะใหม่
เอาไม่ค่อย
เออ
มา
เออ มาทำแม่มาทำแม่ เออ
ตัวเลยตัวมานี่เออถึงมา
เอาล่อมาพี่จะล่อออกมาได้ไหม พี่จะพาไปข้าวออกมาได้ไหมมาดูครับ เออ <laughs> เออ เออพี่ล่อออกมาแล้วเออมาแล้วมาแล้วมาจริงด้วย โอ้สนใจกับไม้อยู่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยดูดูดู ดูเด็กน้อย ไอ้ไปสนใจแต่ไม้จิ้มฟันนะ โอ้ย แต่เมียนเนาะเด็กหน่อย
เอาไอ
มันจะดีดมันจะดีด อัน โอ้ยหาแนวเหรียญไม่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยไม่จิ้มฟันไปเขาเออเออเออนั่นนั่นนั่นเออพี่ตีก้นลงไปนี่เออเออตีก้นเด็กน้อยแล้วเออเออถอยไปนี่ <laughs> โอ้ยกาแฟเอ้ยมาต้อนรับแขกแต่แม่นอนไหลเสยอยู่บ่นี่นอนหลับ
ก็นั่งที่เกิดที่กายเลยโอเค
บอกจริงๆตกใจหมดเลย
<laughs> กาแฟไม่กัดแต่ว่าเพิ่นคูน้องสิล่ะเพิ่นนอนบ่อิ่ม มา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 เล่นกับพี่เร็วเดี๋ยวพี่จะกลับก่อนนะถ้าหนูไม่มาเล่นนะ เออพี่จะงอนนะพี่จะงอนหนูไม่มาเล่นด้วยอ่ะ โอ้ยแม่ตายอย่าเล่นฝุ่นแหงตะล่มน้ำตอนได้ขีดน้ำไปนี่ เล่นดินดีขนาดเลยแม่ตายนี่
อยู่นี่ก็ดีเนาะ ที่มันโล่ง
ครับ เออ เอาหยังไปโหลดเด็กหน่อยว่าเอาตุ๊กตาบ่คุณเอาตุ๊กตาไปโหลดบ้างสิ ตุ๊กตาไดโนเสาร์เขานี่ มาดูว่าพี่จะเอาตุ๊กตาเด็กน้อยจะออกมาไหม โอ้ยสนใจแต่ใหม่เลย อ่ะมาลองดูครับผม มีตุ๊กตาเออ เอาชนเออเอาชนหน่อยเออล่อล่อ <laughs> เอาขี่หลังอ่ะเนี่ย เออยัง <laughs> เออเห็นบ่ พี่ไดโนเสาร์ขี่หลังแล้วมันนี่
ไม่สนใจเลยนี่
เออมานั่งพี่ขี่ได้ป่ะนี่เออพี่ขี่ตุ๊กตาแล้วเออ เออมองอยู่ครับหันมองอยู่ บ่ขี่พี่เล่นเด้อ เออ อืม เออ เออ เออเออ กวนแล้วพี่กวนแล้วพี่นั่งแล้วเนี่ยพี่นั่งตุ๊กตาอีหล่าแล้วบ่นี่ เอาชอบเขาเขานี่เป็นนักเขานี่แต่เล็กๆเอาไปอมดีดีเลยครับให้ดูด ออกมาแล้วออกมาแล้วอุ่น มาแล้วเด็กติด ห่วงตุ๊กตา พี่ไก่พี่กาพี่มึง อุ้ย บอกว่ากล้าไป กลัวพี่กาแฟขู่ บูมามันนี่บัดนี้เอา ไปไก่ตุ๊กตาไม่ได้ เอา มาเล่นฟางแล้ว โอ้ย จะไปหาขวดน้ำได้เนี่ย โอ้ยดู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  มาเล่นอะไร เด็กน้อยเดี๋ยวผมสั่ง
ไม่ใช่ไงนี่
หลาจะไหมเจ้าเก้าอี้ไปเล่นนี่โอ้ยดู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  เอาสำรวจบ้านมาเนี่ย เอาสำรวจยังเนาะบัดนี้เนาะ เด็กน้อยเด็กน้อยกวนคุณแม่แล้ว เด็กน้อยกวนคุณแม่แล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแตงโมพ่อ ยังไม่ได้ล้าง <laughs> เท้า เด็กป้นเสบียงครับเด็กป้นเสบียง ยังไม่ได้ล้างเลย อีหลากินพ่อท่านได้ นี่นั่นเห็นไหมเห็นไหม นี่คุณยายหยอกมานี่
เนี่ยเป็นตัน
นี่ เด็กมาอยู่กับเสบียงแล้วครับผม
เด็กข้าว
นี่ รู้ว่าของกินเด้แต่เดี๋ยวพ่อล้างให้ ยังไม่ได้ล้างต้องล้างต้องปอกเปลือกด้วยแต่ว่าจะเป็นแม่กับพี่ปีนั่นแหละไอ้หลากินยังไม่ทันได้
เนี่ยจะได้ของ
เด็กหลุดมากมาป่นเสบียงแหละครับ
โอ้ยหมาหกตัว 3 4 6 7 8 8
มันแตกกันเลยแต่ก่อนก็เลยซื้อมาเพิ่มนะครับผม เด็กป่นเสบียง หลาหิวแตงตี หนูยังกินไม่ได้
นอนทุก
โอ้ยดูเดี๋ยว พี่ตาลิตนเด็กหน่อยแท้ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ดื้อถึงอย่าง เดี๋ยวพ่อจะล้างให้ แต่ว่าหลายยังกินไม่ได้แตงโมอ่ะ พี่มาเร็วบ่นี่ เออ อุ้ยน้ำลายไหลย่อยเลยบ่นี่อุ้ยอุ้ย ขันพอ ผู้น้ำพอได้บ่นี่ต้องยับออกก่อน เด็กปวน บ่ได้สนใจแม่ละเด้อบ่นี่ เห็นของกินแล้ว อุ้ยดึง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 ลงเลย <laughs> เดี๋ยว ล้างก่อน ล้างก่อนล้างก่อน มัน ลาดตะเวนนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ หาแต่แน่เลย